สวัสดีครับ สวัสดีครับนักเรียน สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกครับ สวัสดีผู้ปกครอง สวัสดีใครก็ตามครับที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอการสอนนี้ครับ คลิปวิดีโอการสอนนี้คือคลิปวิดีโอการสอนวิชาประวัติศาสตร์ครับ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกครับ ผลิตโดยคุณครูผู้สอนครับ ครูวรวัฒน์ธลานีระครับ ปัจจุบันเป็นครูอยู่ที่โรงเรียนเทศบาลบ้านปากทางจังหวัดพิจิตรครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอการสอนนี้นะครับ โดยวันนี้ครูตรินนะครับมี เนื้อหาที่จะสอนก็คือเนื้อหานี้ครับ นี่นะครับ การเมืองการปกครองนะครับ ในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น นี่นะครับ นักเรียนไปเอาใบงานใบนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ นักเรียนโรงเรียนเทศบาลบ้านปากทางจะมีใบนี้ที่คุณครูตินแจกไว้ให้นะครับ ไปเอาขึ้นมาแล้วมาเติมคำตอบด้านในนี้ไปด้วยกัน โอเคนะครับ พร้อมไหมครับ เมื่อพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยครับ อ่านี่นะครับ ในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะครับ ก็คือรัชกาลที่หนึ่ง สอง และสามเนี่ยนะครับ เราปกครองด้วยระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์นะครับ ก็เป็นระบอบที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นผู้บริหารประเทศนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย นะครับ บนสุดใต้คำว่าสมบูรณาญาสิทธิราชย์นักเรียนเติมคำนี้เข้าไปครับ นี่พระมหากษัตริย์ พระมหากษัตริย์ท่านทรงเป็นเจ้าชีวิตและเป็นเจ้าของแผ่นดินทุกตารางนิ้วบนผืนแผ่นดินสยาม และผืนแผ่นดินรัตนโกสินทร์แห่งนี้ครับ ท่านแบ่งที่ดินแบ่งกรรมสิทธิ์ให้เหล่าขุนนางและไพร่ฟ้าของท่านได้ใช้สอยประโยชน์ นะแต่ไม่ได้ยกให้นะครับ ไม่มีโฉนดที่ดินนะสมัยก่อนนะครับ ท่านเป็นเจ้าของทุกชีวิตเลยครับ ท่านจะใช้ให้ใครไปทำอะไรก็ได้ ไปทำนาไปทำกำแพงเมือง ไปรบก็ได้ ท่านเป็นเจ้ามหาชีวิต แล้วก็เจ้าผู้ครองแผ่นดินแผ่นนี้นั่นเอง นะครับ เขาถึงเรียกว่าพระเจ้าแผ่นดินไง นะครับ ต่อไปครับมีสองตำแหน่งที่คานอำนาจกันอยู่ นะดูเลยนะครับ ตำแหน่งแรกครับ เริ่มจากตารางทางซ้ายครับ ปิ้ง มา ตำแหน่งเรียก ตำแหน่งนี้เรียกว่าสมุหานายกครับ สมุหนายกเป็นหัวหน้าฝ่ายพลเรือน เติมลงไปในในกรอบช่องว่างที่สองด้านล่าง พลเรือนคืออะไร พลเรือนก็คือชาวบ้าน คือประชากร คือพลเมือง คือ ซิติเซน นะครับ ครูตินก็เป็นพลเมือง นักเรียนก็เป็นพลเมืองเหมือนกัน นะครับ คล้ายๆกับรัฐมนนายกรัฐมนตรี หรือรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทย ในปัจจุบันนะครับ ก็จะดูแลด้านประชากรนะครับ แล้วก็บังคับบัญชาหัวเมืองฝ่ายเหนือนะครับ ตั้งแต่กรุงเทพขึ้นไป อยุธยา นครนายก นะ ลพบุรี นครสวรรค์ พิจิตร พิษณุโลกก็อยู่ในภายภายใต้การดูแลของสมุสมุหนายกเหมือนกัน ตำแหน่งที่สองครับตำแหน่งที่มียศเท่ากันคานอำนาจกันอยู่คือสมุหกลาโหม สมุหกลาโหมคือหัวหน้าฝ่ายทหารนั่นเอง นะครับดูแลทหารทั่วประเทศเลยนะครับแล้วก็ดูแลหัวเมืองฝ่ายใต้ตั้งแต่ใต้กรุงเทพลงมานะครับพระประแดงนะครับเพชรบุรีราชบุรีนะครับประจวบชุมพรสุราษฎร์ไล่ลงไปข้างล่างถึงกันตรังกันตนูไล่ลงไปจนถึงมาเลเซียนู่นนะครับก็ดูแลหัวเมืองฝ่ายใต้ นี่คือสอง สองเขาเรียกว่านะเสนาบดี นะสมุหานายกและสมุหกลาโหมที่ใหญ่ รองจากพระมหากษัตริย์นะครับ เรายังมีการบริหารภายภายในพระนครที่เรียกว่าเส้นตรงที่ขี่ลงมาตรงกลางนะครับเรียกว่าจตุสดม สดมทั้งสี่นะนะครับ มาดูกันว่ามีอะไรบ้างครับหนึ่งเลยครับเอากรอบซ้ายสุดกันนะครับซ้ายสุดหน้าสุดที่ติดขอบที่สุดกันนะครับตรงนั้นคือกรมเวียง เติมเข้าไป กรมเวียงมามีขุนเวียงนะครับคอยดูแลอยู่ เวียงแปลว่าเมืองลูกนะภาษาเหนือนะครับอย่างบ้านครูเนี่ยครับ เรียนโรงเรียนในเมืองก็เรียนโรงเรียนในเวียงนะเวียงแปลว่าเมืองนั่นเองครับคือกรมที่ดูแลภายในตัวเมืองครับ หน้าที่ครับลูกบรรทัด กรอบใหญ่ๆด้านล่างครับว่ากรมเวียงเขียนคำว่าดูแลความเรียบร้อยภายในเมืองภายในพระนครนั่นเอง ครูวงเล็บไว้ว่าคล้ายกับตำรวจใช่ไหมครับก็คือตำรวจนี่แหละครับตำรวจนครบาลพูดง่ายๆตำรวจนครบาลอยู่ในกรุงเทพนะครับ ก็คอยดูแลประชาชนทุกสุขนะครับ มีโจรขโมยไหม เกิดการทะเลาะวิวาทฆ่าฟันกันไหมก็จะเป็นกรมเวียงที่คอยไปเคลียร์ไปคอยไปจัดการ นะครับขี่ม้าลาดตระเวนนะแต่ตำรวจทุกวันนี้ก็ขับ ซี บี อาร์ สามร้อย ใช่ไหมครับอันนั้นก็ลักษณะเดียวกัน กรมเวียงนะครับถัดมาทางขวาลูกกรมที่สองเรียกว่ากรมวังเติม กรมวังมีหน้าที่อะไรครับน่ะใส่เข้าไปครับดูแลพระราชวังครับแล้วก็ตัดสินคดีความด้วย นะครับกรมวังก็จะดูแลกิจการในวังทั้งหลายนะครับทั้งอาหารการกินเสื้อผ้าเครื่องดื่มราชพิธีต่างๆนะครับ รวมถึงตัดสินคดีความด้วยครับนะก็พระมหากษัตริย์ก็ทรงตั้งนะครับ ขุนนางมาตัดสินคดีความให้กับเหล่าประชาชน หมายถึงประชาชนในเมืองนะครับแต่ถ้าเราอยู่ไกลๆเราอยู่พิจิตรเนี่ยเราก็ไม่สามารถไปฟ้องคดีความที่พระนครที่กรุงเทพได้เราก็ไปแจ้งต่อผู้ว่าผู้ว่าก็จะมีเขาเรียกนะไม่ใช่ผู้ว่าสิเป็นเจ้าเมืองเนาะเป็นเจ้าเมืองที่ที่ได้รับการแต่งตั้งมาอยู่ที่พิจิตรนะครับท่านก็จะออกว่าความตัดสินคดีความให้กับชาวเมืองพิจิตรนะครับกรมวังนะกรมที่สองนะครับกรมที่สามครับเรียกว่ากรมคลัง กรมคลังคือกรมที่ดูแลราชทรัพย์ครับดูแลทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ ก็ติดต่อค้าขายกับต่างประเทศด้วยนะครับ แล้วก็บังคับบัญชาหัวเมืองตะวันออก ก็โดยที่คนไทยมีวัตถุดิบดีแหละเรามีของดีเรามีทรัพยากรที่ดีแต่เราค้าขายไม่ค่อยเก่งเราค้าขายไม่ค่อยเป็นเราก็เลยจ้างคนจีนนะลูกมาค้าขายจ้างคนแขกคนคนอินเดียคนเปอร์เซียนะครับเข้าเข้ามาดูกิจการการค้าขายให้กับเรานะครับก็สังกัดกรมคลังกรมที่สามดูแลเรื่องการเงินการเงินการค้าขายนั่นเอง และกรมที่สี่ครับกรมนานี่กรมนานะครับก็ดูแลนาหลวงครับที่ดินนาหลวงมีอยู่ทั่วประเทศเลยครับ นะครับก็ยกให้ขุนนางดูแลแล้วก็นาส่วนใหญ่นาส่วนใหญ่ก็เป็นของนาหลวงครับซึ่งแบ่งให้ไพร่หลวงดูแลอยู่ นะครับก็ส่งเจ้ากรมนาเจ้าหน้าที่กรมนาเข้าไปดูแลนะครับ ระบบการชลประทานการเก็บเกี่ยวแล้วก็ดูแลการเก็บภาษีข้าว ข้าวนะชาวนาปลูกได้ชาวนาไม่ได้เอาไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะชาวนา ไม่ได้เป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ได้เป็นเจ้าของที่ดินนะครับต้องเสียภาษีข้าวให้กับหลวงด้วยหลวงก็ได้ข้าวมามากมาย ไม่ได้เอามาที่เลี้ยงทัพเลี้ยงคนเท่านั้นครับยังส่งออกได้ด้วยนะครับ และ นอกจากนั้นกรมนาก็ยังพิพากษาตัดสินคดีเกี่ยวกับที่นาครับแล้วก็วัวควาย เมื่อก่อนทรัพย์สินที่มีค่าที่สุดของผู้คนที่เป็นไพร่ในสมัยนู้นก็คือ วัวควายนั่นเอง มีวัวมีควายคนจะแต่งงานเมื่อก่อนนะครับก็ อย่างน้อยหนุ่มจะออกเรือนต้องไปหาเงินมาซื้อควายสักตัวหนึ่ง เพื่ออะไรเพื่อจะได้เอาไว้ทำนาพ่อแม่ก็จะแบ่งนารัฐหลวงก็จะแบ่งนาให้ทำนะครับแต่คุณต้องมีวัวควายเป็นของตัวเองนะหลวงไม่ได้แบ่งนาให้เอาไปไถนาเองนะครับก็ก็ต้องก็ต้องมีวัวควายนะครับถ้าวัวควายหายมานี่เรื่องใหญ่เลยครับยืมใครก็ไม่ได้ใช่ไหมครับก็เดือดร้อนลำบากก็ต้องไปขึ้นศาลที่กรมนานะครับเจ้าหน้าที่กรมนาก็จะตัดสินคดีความ เรื่องราวพวกนี้ให้นั่นเอง โอเคนะครับนี่คือจตุสดมและสมุหะทั้งสองนะครับอัครมหาเสนาบดีทั้งสองด้านบนโดยรวมแล้วจะเป็นรูปนี้ นะตำแหน่งนะแต่ครูไม่ได้เขียนอธิบายไว้นะโอเคนะครับก็อย่าลืมไปเขียนนะครับ เขียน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 นะ แล้วฟังสำคัญมากครับเมื่อเขียนเสร็จแล้วนะครับนักเรียนไม่ต้องถ่ายรูปแล้วนะครับย้ำนะครับไม่ต้องถ่ายรูปอัพลงไลน์แล้ว หมดใบงานใบนี้แล้วนะใบสุดท้ายนะครับสุดท้ายหรือยัง สุดท้ายยังไม่สุดท้ายเนาะเหลืออีกใบหนึ่งเก็บไว้ก่อน สัปดาห์หน้าเหลืออีกใบหนึ่งนะนะครับ ครูตินจะให้นักเรียน เอาใบงานทั้งปึกเลยวิชาประวัติศาสตร์นะครับมาใส่ในตะกร้าให้ครูตินหน่อยนะครับมาใส่ในตะกร้าครูตินจะทำตะกร้าส่งงานไว้ข้างล่างนะครับแถวแถวห้องครูเปรี้ยวตรงตรงบันไดนะครับแวะเวียนมาส่งให้ครูตินหน่อยนะครับทั้งสัปดาห์เลยครูตินก็จะตรวจคะแนนกรอกคะแนนลงใน สมุดบันทึกคะแนนของครูนะครับ แล้วก็ให้เป็นคะแนนของภาคเรียนที่หนึ่งให้กับนักเรียนนะครับเนาะมาส่งงานเป็นเล่มนะครับ ย้ำอีกทีว่าส่งเป็นเล่ม นะใบงานสุดท้ายไม่ได้ทำช่างมันเก็บไว้ก่อนฉีกไว้ก่อน เก็บไว้นะครับ เดี๋ยวเทอมสองเรามาเรียนด้วยกัน คลาสนี้เป็นคลาสสุดท้ายแล้วนะครับ การสอนวันนี้คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายของวิชาประวัติศาสตร์แล้วนะครับ การเมืองการปกครองสมัยก่อนนะครับดินสรุปก่อนนะครับ สเกลไม่ได้กว้างอะเนาะ ความเป็นเมืองมันอยู่แค่ในพระนครในกรุงเทพในเกาะรัตนโกสินทร์ สุดท้ายเขาก็แบ่งอำนาจให้แต่ละเมืองจัดการกันเอง โดยมีสเกล มีรูปแบบการปกครองที่สอดคล้องกับส่วนกลางนั่นเอง ก็มีแค่เวียงคือตัวเมือง วังดูแลพระราชวัง คลังดูแลการเงิน และนาก็ดูเกี่ยวกับการเกษตร แค่นี้เอง นะครับ เมื่อก่อน อาชีพมันไม่ได้เยอะ ผู้คนก็ไม่ได้เยอะเหมือนกัน การประกอบกิจกรรมอะไรต่างๆ ก็อยู่ภายใต้หลักของจตุสดมนี่เอง โอเคนะครับ ก็เจอกันใหม่ภาคเรียนที่สองนะครับเนาะภาคเรียนที่สองไม่มีใบงานวิชาประวัติศาสตร์แล้วครับ คราวนี้เราเขียนกันแน่นอน สนุกกันแน่นอน อ่ะ ไม่เป็นไรเนาะ เรามาเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ เจอกันใหม่ภาคเรียนที่สองครับ ภาคเรียนที่หนึ่ง สวัสดีครับ